โอ้ยเฮียบอลไม่ขายแม็กผมให้ตั้ง300 ล้าน
มันจำเป็นต้องขายนะ
ขายผม
มันจำเป็นต้องขายแบ็ค
เนี่ย
50ก็ได้
เท่าไหร่
ขอให้เปิดราคามาเปิดมาเลยครับเปิดมาเลย
ผมว่าต้นทุน
เท่าไหร่
550นะ
ของมันแรงเนาะของรถมันผลงานนี้เห็นอยู่อะนี่ดีกว่า
เปิดราคามาเลยครับ
พร้อมสู้
เจ้าของรถก็ต้องเปิดราคาดิ
ไม่ผมกลัวเปิดไปแล้วไม่มีตังค์ไม่ใช่หรอกผมกลัวพวกคุณไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ยกลัวโอเคจะไม่มีตังค์จ่าย
ต่อรองได้คนขายมันต้องเปิดราคาก่อนอยู่แล้ว ต่อเอง
เอางี้งั้นผมขอร้านนี้จบผมตัดสินใจเลยขอคิดแป๊บในหัวแป๊บ
โอเคครับ
ลำบากใจจริงๆว่ะ
เสร็จอะง่ายๆพี่
10,000 ล้านแล้วกัน
นี่อย่างเดียวอะ
10,000 ล้าน กันเองไปต่อกันได้ ถ้ากูมามันขอซื้อ R50 กูเนี่ยโอเคนะ ไม่รู้มันจะมีตังค์หรือเปล่าพี่จะขาย10,000 ล้านอ่ะ
ฮะ โอ้
การรถมันโหดอ่ะถูกไหมล่ะ10,000 ล้านถ้ามันมีอ่ะ มีหรือเปล่า มึงใส่สร้อยใส่เหี้ยอะไรกันมาแต่ละคนเนี่ยมึงเล่นของเหรอ ฮะ มีสร้อยทุกคนเลยเนี่ย อะไรเนี่ยมึงได้กันบ้างไหมเนี่ยร้านเนี่ยน้อง มา
รอ
ส่วนน้องอันนั้นแก๊งอะไรอะสีเทาอะ
อะไรไม่รู้อะพี่ GG ผมเห็นเขาเรียก GG
OG อ่ะ
ฮัลโหลปิ๊ก
เอาไงคิน
อุ้ยมันใจ
ไม่ไปมูลแล้วมึงมั่นใจเหรอว่าจะมีโมเดล top top มามึงมั่นใจเหรอว่ามันจะมีอะไร top top มามึงมั่นใจเหรอ
แบบตอนเช้าพวกผมเล่นงานร้านเล่นแบ็คบ็อกมันไปยืนอยู่กับสาวอะมันออกบอลหนี
แบ็คบ็อกก็ควรเล่นนะมันได้ของเยอะเหมือนกันนะ
จริงนะครับถ้ามาผูชนะ
ถ้ามาสัก 5-6 คนน่ะมันก็ได้ตลอดไอ้เหี้ยกูจะบอกให้
มันไปยืนใส่หมวกกันน็อกยืนอยู่สาวกระดาษคาโนออก
เอางี้บททดสอบแรกของเราอ่ะมึงเห็นไอ้แก๊ง LK ป่ะดับมันก่อนเลย ถ้า4คนเราชนะมันอ่ะ โหมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ไอ้ปิ๊กเมื่อเช้านะไม่แพ้ใครเลยใช่ไหมน้องปีเราเมื่อเช้า
ไม่แพ้
เนี่ยส่ง LK ลงนรกก่อนเลย
เช้าผมไม่แพ้ใครเลยพี่ โหดมาก
เดี๋ยว
ทำไม LK กับ MKK เขาดูไม่ค่อยอะไรเราเลยพี่เขาดูแบบนิสัยดีกับเราจะ ดูยาก
มันก็มีแต่โฮปแก๊งเดียวอะที่มันเป็นอย่างนั้นอะ ถ้ามึงไม่ไปแย่เขาไม่เล่นมึงหรอก มันก็เหมือนให้มึงเอาปืนลูกโม่มายิงแมลงสาบอ่ะมันไม่คุ้มหรอก
<laughs>
นั่นแหละเขาคิดแค่นั้นอ่ะ
แต่จริงนะแบบเวลาเขาเล่นบางทีเล่นร้านเขาชุบผมเขายังไม่เอา AD จากผมเลย
ใช่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
มีแต่ไอ้แก๊งนั้นแหละ
แต่โฮปน่ะมันบ้ามันแมลงสาบกับแมลงสาบมันเป็นแมลงสาบเหมือนเราไง
อ๋อ
มันก็ต้องฆ่ากันอยู่แล้วน้อง มันเคยได้ยินว่าแมลงสาบสองตัวมันอยู่รังเดียวกันไม่ได้อ่ะ มันก็ต้องแบบนี้แหละ
จริงอะพี่มันต้องชิงกัน
มามามา มันเอาปืนให้ไม่ได้มันต้องดันอย่างเดียว
ฮัลโหลเฮียโฮปโดนไปแล้วนี่แมปแรกนี่ยังไงนี่แก้เกมหน่อยดิ
ไหนอะดูทางไหนอะ อุ้ยไอ้เหี้ยผู้หญิงแม่งตีแทรกกูแต่เอาสนับไปแล้ว ไหวไหมน้องน้องมึงชุบหน่อยดิน้อง เฮ้ยควายเอ้ย โฮปแข่งเหรอ โฮปแข่งเหรอวะตอนเนี้ย กูเพิ่งรู้เลยไม่ได้ดูวันดูเวลาดูเดือนดูปีเลยโฮปแข่งเหรอ โอ้ยเฮีย
ได้เห็นความเดือดดาลของแผนที่นี้กันแล้วนะครับบูมครับ
โฮปแข่งของวอตอยู่
เพราะว่าด้วยความที่ตรงกลางมันโล่งมากเลย จุดที่ทำให้
เพชรโดนโฮปโดนอาเหรอ
ฝั่งที่โดน snowball อยู่เนี่ย
แม่อันนี้คือ
R7
แม่อันนี้เขาแข่งอะไรวะ ไอ้นี่ของประเทศเราเหรอตั๋วนะ
ของบอสไงครับ
128
โอ้แล้วเจออานะ
วัดแข่งไม่ใช่เหรอ
สวยดิใช่ดูอยู่เนี่ยในช่องวอตอะโดนโฮปโดนไป1-0
ไอ้ฮะแข่งแล้วเหรอมันยังไม่แข่งไม่ใช่เหรอ
ชิบหาย
แข่งแล้วครับบอสวันนี้
แข่งแล้ววอตถ่ายทอดสดอยู่โฮปเจอกับอาไรลักอะไรลักฝันไร้โอเคอะ
มึงก็สั่งมาเปิดของดิกลับไปทำไมอ่ะ
ไรลักฝันไร้โอเคอะ
มึงให้เปิดของได้แล้ว
สรุปขายไหมครับเนี่ย
เอางี้เฮียราคาเดียวเลย นี่ผมเปิดนะว่าเฮียจะสู้ไหม
ขอต่อนะขอต่อนะ
700 ล้าน
โอ้เหี้ย
ราคานี้
แบ็คเจียจาดิ
700เหรอครับ
ต่อรองหน่อยต่อรองหน่อยต่อรองหน่อย
คุ้ม
เงินพอครับบอสแต่ว่าบอสเจ้าเหรอ
แล้วแต่นะ
สูงไปหน่อยต่อรองหน่อย
600
โอ้ยเฮีย
550
มันขนาดนี้แล้วอ่ะ700 ล้านเฮียได้ไปไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว ทั้งบัมทั้งโหดอยู่บนเขาเหมือนอมตะ ถ้าเฮียได้ไป MK
เอามาจอดไว้เล่นๆนะเนี่ย
ตาย MK สู้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว สกอร์ไม่ได้2สกอร์ได้ซ้ำถ้ามีคันนี้700ล้าน
รถแม่งรถแม่งอึดจริงลองขับมานะ
700 ล้านเนี่ยผมถือว่าคุ้มนะเพราะตอนนั้นผมซื้อเนี่ยเงินมันหายากเฮีย500อ่ะ700ราคาเดียวผมขายจริง ไม่เอาเดี๋ยว MK เขาอาจจะเอาก็ได้นะเฮีย ราคาเนี้ย
มันมือสองนะมันสภาพมือสองนะอันเนี้ยไม่ใช่ป้ายแดงนะ
มือสอง limited เฮีย Nismo ทั้งคัน คันเนี้ยอย่างเถื่อน จิบ
เงินไม่ติดใช่ไหมแบ็ค
จิบจิบอะ
เงินไม่ติด
พอติดไหมครับ
ติด
แพงแพงไปแพงมาหน่อยต่อหน่อยลดหน่อยลดหน่อย
เฮ้ยงั้น750 ล้าน
เอ้าเฮียไม่เพิ่มอ่ะ
ฮะฮะ
เอ้า ก็ต่อไม่ใช่ครับก็750 ล้านเนี่ย
ต่อลงดิเฮีย
ลดหน่อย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 
อ่า งั้น
600ไหม 600
ก็700 ล้านไม่ลดแล้วอ่ะ700 ล้านไม่ลดแล้วราคาเดียวเลยเอา
600 600 600
โอ้ขับก็ขับฟรีกำไรอีกโอ้โหดู
700 ล้าน
มือสองนะครับมือสองนะ
เอางี้ เอางี้งั้นเฮียลองเล่นเกมกับผมไหมล่ะ ถ้าเฮียขับแลมโบคันเนี้ย ไล่ผม และยิงยางผมแตกสี่ได้อะ ผมคงลดราคาให้เฮียเลย เหลือ600แต่ถ้าเฮีย
อุ้ย
ไล่ผม
แบ็คราคานี้ได้อยู่ปะวะ
ไม่และยิงยางผมไม่แตกสี่แล้วผมหลุดไปแล้วผมหลุดไปได้ผมขอเฮีย800
ได้บอส
โอ้ยมันมาไปเดิมพันปะ
ถ้าเฮียอยากจะวัดเนี่ยก็วัดได้นะครับเฮีย
ยิงอ๋ออ๋อไม่จำกัดเวลาใช่ไหมแต่ว่าต้องแตกสี่
ยิงยางแตกสี่ครับ ก็คือหลุด30
ประเด็นแล้วเป็น
วิครับหลุด30 วิครับ
แลมโบคันนี้กูไม่ได้คุ้นมือเลยดิจะไหวเหรอวะ
อืม เฮียก็ลองคิดดูดิเฮีย
แต่เฮียลดแค่100เดียวนะแต่เฮียเพิ่มตั้ง200นะ
473 473
เพิ่ม200 อะไรก็ผม
เออจริงจริง
เพิ่มอ๋อ
วางราคาไว้700ถูกไหม
อ๋อเออโอเค
ก็ขึ้นไป8แล้วก็ลงมา6ไงก็คนละ
อ๋อ
ถอยคนละ9ขึ้นลงคนละ9ก็อยู่ที่เฮียถ้าเฮียเนี่ยวัดชนะได้เฮียได้ราคาเนี้ยมันไม่คุ้มยังไงอะเฮียเฮียมั่นใจในมือตัวเองหน่อยดิ
เอาเป็นฝั่งR10ไล่ไม่ดีกว่าเหรอครับรถแรงกว่านี่
อืมต้องรถฝั่งผมหนีสิรถนี่เฮียแรงกว่า
อืม คนหนีมันได้เปรียบอะดิ
เฮียจะเดิมพันไหมล่ะถ้าเดิมพันก็มีทางนี้ทางเดียวอะเฮีย
แต่ก็ได้แต่ขอเป็นคนหนีได้ไหมล่ะ คนหนีมันได้เปรียบกว่า
ให้ผมหนีให้ผมหนีดีกว่าเฮีย
ไม่500 700ไม่ได้หรอ ยิงยางได้สี่ยางก็500รอบก็เจ็ด
โอ้โหแบ็คไม่กะให้แบบ เหลือลืมตาอ้าปากเลยเหรอแซมบ้าตอนนี้ก็กำลังย่ำแย่อะ
เฮียได้ไป500-600ก็อาปากแล้ว
เนี่ยเฮียไม่ขายแม็กให้ผมอ่ะโอ้
ก็มันมีข้อเสนอเพิ่มเติมนิดนึงทางนั้นน่ะผลประโยชน์อ่ะ
แล้วเฮียไม่โกงผมบ้างหรอ
ก็คิดว่า LK คงไม่มาแบบเอาลูกโม่มาไล่ยิงแมลงสาบหรอกมั้งมันจะคุ้มค่ากระสุนเลย ถูกไหมล่ะ
ยิงอยากซื้อให้เฮียไปเติบโตไง
ก็ใช่ไงก็นี่ไงราคานี้700หรือเฮียอยากจะเล่นเนี่ยเกมกับผมก็เนี่ยผมมีให้ทางเลือกเฮียไงไล่ผมยิงยางแตกสี่
รอสแกนซื้อเลย700
อืมโอ้โหระดับนี่ระดับเสียทั้งนั้นเสียแบ็คเสียโจเนี่ย
เฮียกะเอาแก๊งโตอ่ะ
โอ้โหเศษเงิน ถูกไหมล่ะเล็กน้อยได้ remap ได้อะไรไปมีแต่โอ้โหมีแต่คุ้มกับคุ้มแล้ว ถูกไหม แค่นี้เองแค่700 ล้านอะ ถ้าเฮียเอาผมปล่อยเลยเนี่ยจูงมือกันไปหาในไออู่รถเลย ผมปล่อยจริงๆเอาไม่ได้ยึดติดขนาดนั้น
บอสว่าไงครับบอส
แก๊งมันกำลังย่ำแย่ผมเอาแก๊งดีกว่า รถแม่งขับคันไหนก็เหมือนกันแหละ
ถ้าเรายิงแตก4 ล้อนี่คือเท่าไหร่นะ
600 ครับ
600 อ่ะ ถ้า
แต่ถ้า
ถูกต้องครับ
ไม่แตกอ่ะ
800
ถ้าไม่แตก800
น่าสนใจ
น่าสนใจครับบอสผมว่า
มันรถวิคุ้นมือดิกูไม่ได้ขับแลมโบดิ
ให้บอสวอร์มก่อนไหมนะครับต่างคนต่างหนีคนละวินคนละราวไหมล่ะ
มึงขับไหมล่ะกูไล่ยิงเอาไหมหมายถึงตัวนั้นมึงขับไหมล่ะ
เอาสิ
ไม่คุ้นมือว่ากูนะ
ได้
เอางี้เฮียถ้างั้นน่ะผมให้2เทคก็ได้ เคไหม
โอเคพลาดได้หนึ่งครั้งนะ
ถูกต้อง
สองเทคโอเคอาเซีย
ถูกต้อง ยางแตก4
แลนเขียวเลยทั้งนั้น
ได้ครับ
ได้ครับงั้นเจอกันแลนเฉียว
ตัวนั้นมึงขับ
ผมละชอบเฮียจริงๆ ไปไปไอ้คินน้องไปไป มีอะไรมันๆให้ดูแล้วคืนนี้
ยื้องานเดิมพันหน่อยพี่
ไอสัตว์
ทุกวัน
ถ้ากูแพ้รถแม่งเหลือ600 ล้านไอ้เหี้ย
ไม่พี่ชนะไหว
งามไส้ดิ
ถ้าพี่ชนะ 800 ล้านหนึ่ง
ใช่เหรอวะ เออเด เชี่ยเอ้ย ไหวไหมวะเนี่ยไอสัตว์
ไหวไหวมีแต่รวยกับรวยพี่งานเนี่ย เราจะไม่ติดลบ
ใช่ 800 ล้านอ่ะกูรอประมูลใหม่เลย
เงินมันอยู่ในอากาศพี่อยู่ที่เราอะแต่ขวามันได้หรือเปล่า
เงินมันอยู่ในอากาศใช่ ถูกต้อง ถ้า800 ล้านมันคุ้มนะถ้าราคา800 ล้านอ่ะ ไอ้เชี่ยเอาไงดีวะรถรุ่นรักกูเลยเนี่ย เฮ้ยเอารถมาก่อนเฮ้ยไปไอ้รถกูอยู่นี่รถกูอยู่กระดาษเฮ้ยรถกูอยู่กระดาษไอ้ควายเฮ้ย
พี่ชายกลับมาก่อนรถอยู่กระดาษ
รีบหาพ่อมันดิเออ
<laughs>
ไปมา ไปกระดาษคาโนไปกระดาษคาโน เฮีย
เฮ้ย
ฮัลโหลไอ้ลูก ไอ้ลูกอยู่บ้านกูกำลังจะเอา50ไปเดิมพันนะ R50 ละ
จะพันเยี่ย
ก็เดิมพันกับ LK ไง เงินมันอยู่ในอากาศอยากได้ก็คว้าเอาไง
เออ
อะไรพี่จะขายเหรอ
ก็ถ้าเกิดมันยิงยางกูได้4 ยางอ่ะกูขายให้มัน600แต่ถ้าเกิด มันยิงไม่ได้ภายใน2เทคอ่ะหลุด30 วิอ่ะมันต้องซื้อกู800อ่ะ
ราคาแรก
ก็เกือบ 1,000 M อ่ะ
ขายเลยนะ
ขายอย่างเดียวเลยเหรอ
อะไรนะ
เอาง่ายคุ้มดิขาย
ก็วันที่10นี้มันประมูลรถอ่ะ
ได้ประมาณ2,000 ได้ประมาณ2,000
กูก็ประมูลใหม่เด้
พอ 10,000
ไม่พี่เดียว
ว่าไงนะลูกว่าไงนะ
อยากได้มันแทบตายเลยไม่ใช่เหรอ 50 นะ
แต่800 ล้านมันเลือกจิ้มคันไหนก็ได้นะน้อง เออ เลิกโง่ได้ละ นี่แหละทางรวยของเราเงินอยู่ในอากาศ
ได้ภายใน4 กูขายให้300ถ้าไม่ได้กูเอา600เอาไม่ละทางนั้นอะ
อะไรวะ
MPK แป๊บทางนั้นอะ จะได้ไม่ต้องขับเฮียสักคันอะเอาไหม เงินมันอยู่ในอากาศอะเดี๋ยวกูหาเองทางนั้นอะ
ไอ้ลูกมึงเป็นอะไรมึงเชื่อมั่นในมือกูดีเนี่ยกูกำลังจะเริ่มแล้วเดิมพันตอนเนี้ย
หนึ่งยาง
ได้ยังไงอะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรครับยังไม่เริ่มนะเฮ้ย เหลี่ยมนะนี่เหลี่ยมเหรอ
ก็นึกว่าเอาเลยไงผมไม่รู้ว่ารีบไงหิวว่าหิว
ไม่หลุดแค่30 วินะเฮีย
กูนี่ยืมสินเพื่อ50มึงเอามึงจะไปขายมันอ่ะนะ
1 นาทีไปเลยหลุด1 นาทีไปเลยชัวร์ๆไปเลย
ก็คือผมนับ1 ถึง 30ถ้าเฮียยังไม่เจอผมอะ
1 นาทีไปเลยเฮ้ยน้อยไป30 บาท
เฮีย30 วิมันก็เยอะแล้ว ผมเตรียมจับเวลาแล้วเนี่ยไม่เอางี้ ท่าน1 ถึง ถ้า30ไม่ดีกว่าป่ะ30 วิก็เยอะแล้ว
ถ้ากูหามึงไม่เจอแล้วเดี๋ยวกูโทรหาไปถ้าโทรหาแสดงว่ายอมแพ้ โอเคไหม
เฮ้ยมันก็นานนะดิมันก็นานเฮียมีเวลาทั้ง2เทคอะอย่ามานานดิเฮีย
หรือว่าเอาคนใน LK ไปด้วยไหมล่ะจะได้ไม่ต้องอันนั้น
เฮ้ยเหลี่ยมเปล่าไม่ได้หรอกไม่ได้มันส่งโอ้ยสารพัดเลยส่งลงส่งโล เหลี่ยมปัดเลยโอเคเหลี่ยมปัดเลย เฮียจะเอาเลยไหมล่ะ
ไม่มีฟังก์ชันพิเศษนะครับแบบรถลอยไม่เอานะ
โอ้ไม่มีครับไม่มี ครับ เอาเลยไหม
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอไปฉี่ก่อนผมปวดฉี่รอแป๊บ
ฉี่แตกวัด
ฉี่แตกเลยเหรอ
ไม่ใช่ เฮ้ยเตรียมตัวมันตึงเกมมันตึง2 เทคหลุด30 วินะเฮียผมเตรียมนาฬิกาแล้วฉะนั้นเนี่ย
เกมนี้มูลค่า200 ล้าน
หวานเจี๊ยบ
มาเว้ยมาเว้ยR50 ฟรีหวานเจี๊ยบ
คนนั้นต้องเป็นกูแล้วล่ะไปก่อน
อ่ะเฮียพร้อมแล้วหรือยังครับเฮีย
มา
30 วิขอไม่เหลี่ยมไม่สไนไม่อะไรนะ
เออ
เฮ้ย ไหนเปล่า30เอางี้เอาละเอียดเลยเผื่อเฮียจะได้แบบว่าไม่มีปัญหาคือ30 วิก็คือแบบหลุดไปแล้วเฮียหาไม่เจอคือไม่เห็นไฟท้ายแล้วอะเข้าใจไหม ถ้ายังไล่หลังกันอยู่ยังเลี้ยวตามกันอยู่อันนั้นไม่นับต่อให้จะไม่เห็นไฟท้ายแต่ถ้าแบบหลุดไปแล้วผมจอดอยู่เฉยๆเฮียก็ยังไม่มา ผมก็จะเริ่มจับเวลาโอเคไหมครับเฮีย คือไม่เห็นไฟท้ายแล้วอะเริ่มจับเวลานะ
เออ
ดีเลย์กี่วิดีครับเฮียอันนี้ออกตัวเฮียจะยิงเลยเหรอ เฮ้ย
5 วิไป delay 5 วิพอ
ดูเวลาออก
อ่ะ delay 5 วิอ่ะให้แบ็คนับเลยครับมา
อ่ะผมนับ 1 ถึง 5แล้วนะ
อ่ะ1 ถึง 5ก็ออก
ห้า สี่
ไม่คือนับให้ออกตัวก่อนดิแล้วค่อย delay 5 วิ
อะไรนะ
นับทำให้ออกตัวดิปล่อยตัวออกตัว นับสิแบ็ค
นับ1 ถึง 5แล้วก็ออกตัวงี้เหรอ
เออแล้วเดี๋ยวเขานับ delay กันเองรถอ่ะ
ออกตัวพร้อมกันเหรอ
มอไซค์อยู่พาว
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวผมออกไปแล้วก็ขับตามผมสิ
ไม่ต้องหรอกนับในใจอะไป5 วิไปออกไปสักทีเดียวไป
เนี่ยเดี๋ยว
เออ
อ่ะไปละ
ไปแป๊บ
ให้ตกใจให้ตกใจให้ตกใจ
ไหวพี่บอกไหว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 ผมรู้พี่บอลน่ะแม่งโหดด้วยพี่มันจะเอาอะไรมาทาน ไกลพี่ไกล เห็นท้ายอยู่นะ อีกสองโค้งน่าจะหลุด ไม่เห็นท้ายละ ลองฟุกเจอนะไม่เห็นท้ายแล้วพี่ไกลมัน
หลุดอันนี้หลุด
ไปทางนึงมันไปนี่มันไปหลังตึกแดงมันไปหลังตึกแดง
แล้ว
สวย
แล้ว
สวยแบบร้อยล้าน yes yes yes
จับเวลาจับเวลาจับเวลา
ได้เลยพี่ชาย
ตอนนี้ไม่เห็นไฟปะ
หลุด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 
4 วิละ
ยาวพี่มันไปหลังตึกแดงพี่ยาวเลย
สวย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 16 วิละ21 วิ
เยสวยแบบร้อยล้านโอ้หวานเจี๊ยบ
จอรอเลย30 วิ น้อง30 วิแล้ว
ดูแล้วพี่โอ้
30 วิแล้ว ให้40เลย
โอ้กินเต็ม ก็อย่างนี้กินเต็ม
จอดรอเลยนะนี้
หวานเจี๊ยบบวกร้อยล้าน
กูให้เวลาเยอะจัดอ่ะ
เดิมพันบวกร้อยล้าน
กูให้เวลาเยอะจัดอ่ะ กูให้นาทีหนึ่งเลยอ่ะ ไม่มีอะไรตามมาไหม เรียบร้อย1 นาทีป่ะ ไอ้หนุ่ม
โอ้ โอ้
ส่งลงมาแล้วส่งลงมาแล้วโอ้
หวานเจี๊ยบ อยู่เรื่อง
หวานเจี๊ยบ
เนี่ยเงินอยู่ในอากาศแล้วพี่อยู่ที่เราจะคว้าได้หรือเปล่า
งั้นไม่อยู่ในอากาศว่ะ เอาเฮียเป็นไงครับนี่ ผมจอดรอ ชิวๆเลยนะครับเฮีย
คือ 5 วิมันเยอะไปอ่ะลดเหลือ3 วิได้ไหม
ได้ครับเฮียได้ครับได้
วินนิกกี้ไม่นับด้วยมัน
เฮ้ย
ไม่แต่เมื่อกี้รถตอนรถพลิกมัน3
เฮีย
วินะ
เออใช่
โอ้ยเฮียเหลี่ยมเนี่ย
มันนานเกินอ่ะ5 วิอ่ะ
โอ้ไม่นานหรอกครับรถประมูลเหมือนกันเฮียถูกไหมล่ะ
ขอ reset ขอ reset แล้ว3 วิ3 วิรอบนี้ขอ 3 วิ reset ใหม่หมดเลย
โอ้ไม่มีหรอกเฮียเหลือโอกาสแค่หนึ่งครั้งอะตอนเนี้ยอะ
ผมมันง่ายไปเปล่าครั้งแรกมันง่ายมากเลยนะไม่ได้ฟัดไม่ได้เบี่ยงกันเลยนะไม่ได้ตามตูด
เดี๋ยวเฮียเหลือ
เฮียเราแก๊ง
เลย
ก็ผมเลี้ยวแค่สองโค้งเองไงเฮียเหลือเนี่ยเฮียเหลือโอกาสแค่หนึ่งครั้งนะเฮีย
ลำบากนะ
เอารอบนี้3 วินะ
เอายี่เข้าวอเดียวกันเฮียเข้าวออะไร เฮียเข้าวอเดียวกันดิ
เนี่ยว่าอะไร
แล้วเฮียก็บอกเลย3 วิเลยเอาวออะไร
317ก็ได้ไหม
ไม่ออกตัวพร้อมกันเหรอครับบอส
อ่ะผมอยู่ในวอเฮียละเอ้ยมันเข้าวอมา 3 1 7
พร้อมกันนี่แหละแต่ delay ยิงไง delay ยิง3 วิไง
เฮียจะเอายังไงเฮียจะเอายังไง
ไม่เอาเลย
เอาเลย
เอาเลยยังไงเฮียนับในวอนะ3 วิอ่ะ
เออ
อ่ะ
1 2 3
นะ
ไกลพี่เริ่มไกล โอ้ย
เออมึงใจเย็นยังกูแทงหนึ่ง
ไกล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 ไม่เห็นท้ายไม่เห็นท้ายแล้วไม่เห็นท้าย ตรงยาวหลุดนะพี่ไม่เห็นท้ายหรอก
ดูแล้ว
yes เฮ้ยยังโง่สวยพี่ชาย
เริ่มจับเวลา
หลุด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 แล้วไม่มีท้ายแล้วไม่มีท้ายแล้ว ยาวเลยพี่ระวังมันฟุกมาเจอนะมันเส้นทับกัน สวย โอ้ย
ขอบคุณมากที่เปลี่ยนเส้นทางให้กู
ลองใจเองนะ
21 วิ
มาเจ็บ
30ละ30ละ35 40 ไม่มีทางเจอหรอก อันนี้กูให้แบบ เอาเวลาเผื่อให้เลยนะ ไม่เจอง่ายหรอก จบแล้วอนาคิน ฮัลโหลมันจบแล้วเนาะเฮีย นี่ก็
บวก บวก100 ล้านว่ะ
ผมบวกให้1 นาทีแล้วอะ
มาเลนเขียวแล้วมาเลนเขียวเลย
อ๋อได้ครับผมมันดีแบบรถเฮียไล่ไม่ทันอะเฮียคิดเอาดิยางแตกนะเฮียเมื่อกี้ ยางแตกนะ เฮียคิดดูว่ามันคุ้มหรือเปล่า พวก MK แม่งก็ถือเงินเป็นพันล้านไปประมูลใหม่รถแม่งก็ขั้นต่ำแม่งตัวท็อปแม่งก็น่าจะขึ้นเป็นพันนะ
จริงๆครับพี่
ถ้าเฮียไม่ซื้อคันเนี้ย โอ้เฮียไม่รู้จะพูดยังไงนะ ถูกไหมไอ้ชินน้อง
ถูกครับพี่
800 ล้านเงินมันก็คุ้มดีนะ
บัตร
จะได้เอามาใช้หนี้ เอาไปเติมเอาไปไอ้นี่ดีกว่ามูลรถใหม่ดีกว่า
ปัดเจี๊ยบ ว่าเออเหมือนแบบเสกเงินได้เลยป่ะพี่เนาะหาเงินแบบบวก100 ล้านอ่ะ
จริงน้องชายบวกโอ้ยหวานเจี๊ยบ อ้าวสวัสดีครับเฮีย สวัสดีครับเฮีย ว่าไงครับเฮียว่าไงครับ
เอาเวลารวบรวมเงินหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ ได้ครับได้เลยครับเฮีย
แต่รถเราเต็มอยู่อะครับบอสรถเราเต็มตอนเนี้ย
เฮ้ย
เออ
ขายรถทิ้งคันหนึ่งก็ได้
รถเต็มอะไรหรอครับ
แล้วขายทิ้งไปคันนึง
เพราะประมูลผมเต็มเลยต้องขายทิ้งก่อน
ลองคิดดูดีๆนะ 800 ล้านมันก็คุ้มคันเนี้ยจริงๆไม่ได้แพงอะไรเลย
จริงครับพี่เมื่อกี้ยางแตกแบบนิ่งนิ่งจัดเลยครับนิ่งจัดเลยครับเมื่อกี้
ใช่ครับแต่ยางยังไม่ซ่อมเลย โอ้ชิวจัดอะ ยางแตกมันไม่แตกอะครับ
แต่ บอสแต่ถ้าเราใช้ความฉลาดแล้วนะ เราเอาเงิน800 ล้านอะไปซื้อพวกรถ ตัวทองอะเอามาให้คนในแก๊งขับอะ40 คนอะ เออเร็ว
แต่คันนี้คือยางแตกนิ่งจัดขับเป็นเอ๋อนะครับ
ไม่ได้เนี่ยน้อง เราพูดกับเขาไปแล้วอ่ะเสียคำพูดแล้ว
ระดับโนหนึ่งซัมเมอร์จะขับรถตั๋วทองหรือว่าไอโอมา
จริง
อืม
โห
เอางี้เดี๋ยวเฮียทักผมมาแล้วกันนะครับเฮียเหมาะกับ
สีขาว R50 อย่างจับอะครับเฮีย
ได้ครับได้
เฮียมากเลยสีขาวเหมาะกับเฮียมาก
สวยมากเลยครับ หวานเจี๊ยบ
ๆเอาไป ไม่แต่ ไม่พูดปั่นมันก็คุ้มนะไอ้เฮีย800 ล้านรถเชี่ยเนี่ยมันโหดสุดในประเทศแล้ว
คุ้มดิพี่เมื่อกี้ยางแตกไม่ปั่นเลยพี่ขับยังโหด
เอามันไอ้คิดมึงลองขับดิยางแตกหน้าลอกแล้วอะยางลอกแล้วอะมึงลองขับดูเนี่ย ดีกว่าไอ้โอ้โหดีจัดอะคันเนี้ยไม่งั้นกูไม่ทุ่มเงิน500 ล้านตอนที่เอ็มยังแพงหรอก เนี่ย แรงด้วยน่ะ
โหแทบไม่บัด
ขับได้เฮียไม่บาดไม่มี ยางมันจะแตกเลยนะไม่มีทางบาดหรอกเฮีย เหมือนเดิมขับเหมือนเดิมยางแตกขับเหมือนเดิม
โหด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 
ข้อเสนอยิงแตกสีแม่งแทบจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ ถ้าไม่เอาก็แล้วไปไม่เอากูก็เก็บแค่นั้นแหละ
ถูกครับเฮีย
แล้วไม่มีทางขายอีกด้วยทีเนี้ย ไม่เอาก็เก็บ
เฮียขับเลยเฮียเฮียจะไปไหน โหโหดโหดโหดจริงพี่คันเนี้ย
ไม่เอาก็เก็บแต่800 ล้านแม่งคุ้มมันรถมันดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิด
จริงครับจริงครับเฮีย
มันเอา800 ล้านมันก็เขาก็วินได้รถดีถูกไหมเช่น
ถูก
พี่ก็วินพี่ได้เงิน 800 ล้านพี่ก็อาจจะเอาไปแบบ
ราศีจับหล่อด้วย
ฟื้นฟูแก๊งทำนาโนอะไรมันก็แล้วแต่มันแล้วแต่คนอยากจะใช้เขาอยากได้รถพี่อยากได้เงินไงถูกไหมล่ะ
เขาเป็นโนหนึ่งแล้วไงเขาไม่ต้อง
เขาอยากได้รถเราอยากได้เงินเราไปฟื้นฟูแก๊ง
ถูกครับเฮีย
นี่รถไม่ได้ remap นะอย่าลืม remap มาจะเป็นยังไงวายไม่อยากจะคิดสภาพ
ปีศาจทางเรียบ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูเมื่อกี้กูไม่ได้ทำให้เขาดูเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวเขากรี๊ด มึงดูนะชิน สมมุติว่ารถกูเนี่ย มึงดู เอาแค่แบบสมมุติว่ากูจะทำแบบอะไรที่มันเหี้ยๆหน่อยอ่ะ ดูนะ ขับมาอย่างนี้ปุ๊บสมมติเขาไล่หลังเรามาใช่ไหมไล่มาด้วยความเร็วพอๆกันเนี่ย ปุ๊บเลี้ยวหน้าเนี่ยเราเบรกปุ๊บ ออกตัวเลยดูดิดูรอบดูรอบ ทำให้แรงกว่านี้ได้อีกอ่ะทำแรงกว่านี้ได้อีกทำแรงกว่านี้ได้อีกดู เดี๋ยวจะวนกลับโค้งเนี่ย เดี๋ยวจะหาโค้งวนๆก่อนเอาแบบเลี้ยวยากๆเลยที่แบบรถไฟฟ้ามันทำกันอะ โค้งหน้านี่เลยอะ เนี่ย
โอเค
โอ้โหทะลุมิติอะ
แล้วมันพุ่งจัด
โอ้ทะลุมิติอะทะลุมิติ ถูกไหม
ของจริงว่ะพี่ของจริงของจริง
เอาจริงๆจริงๆรถมันดีจริง
โหดโหด
ฮัลโหลไอ้ลูก
ครับเฮีย
800 ล้านอะขายไหม กูชนะเดิมพันมานะ
มึงคิดว่าประมูลรอบนี้มึงจะเป็น
กูคิดว่ากูก็อ่านขาดพอสมควรอะกูว่าไม่ถึงอะ
กูว่าราคาควายอยู่เนี่ยไม่มีใครควาย
อ่ะ
กูถาม
กูว่ารถท็อปสุด700 ล้านแม่งก็ไม่มีใครกล้าสู้แล้วอะมันเยอะนะเว้ย700 ล้านอะ
ถามว่า
เหลือเงินใช้ตั้ง100 ล้าน ไปนะ
ก็ขนไก่อะเลือกอะไรพี่
อะไรมึงว่าไงนะมึงว่าไงนะ
ถอนขนนกกับขนไก่อะมึงเลือกอะไร
กูจะถอนหมอยแม่มึงไงไอ้เหี้ยพ่อมึงดิสัตว์ เพอเจอร์
เฮียลูกกะลี
มึงไม่ปกติเว้ยมึงจะคอเว้ย
พ่อมึงอะไอ้สัส
มึงจะกลัวมันทำไมมันไม่ได้เป็นศัตรูเราขนาดนั้นโอเคมันศัตรูพวกโฮปเว้ยก็ให้มันไปเถอะ ให้มันกำจัดโฮป
ปกติเลยไอ้เหี้ย react ไปมันบอกรีบรีบรีบ
แล้วแต่พี่ลูกรักกูก็ไปแล้วลูกรักมึงไปบ้างจะเป็นไร เอาเลย
มึงเหลือซูป้าแล้วนี่ก็ขับซูป้าไปซีเดี๋ยวไปประมูลใหม่
ลอยอยู่ในอากาศ
เหลือดูบ้านแลมโบ้ไอ้
กูคิดว่าอย่างที่เฮียบอกกันแหละ
ไอ้ลุกบอกยาว
เดี๋ยวไปเหินนี่ดีกว่า
800 ล้านขายเลย
เขากล้าซื้อหรือเปล่าวะกูว่ามันไม่ซื้อหรอกเอาจริงอะ เงิน800 ล้านนั้นมีคิดบ้างแหละแหม มันคิดซ้ายคิดขวาบ้างแหละ
รอบเนี้ย มึงเป็นหัวแถวอะพี่
กาชามาไม่ใช่เหรอกล้าเหรอเนี่ย
มูลรอบเนี้ยกูว่ามึงอาจจะเป็นหัวแถว
ใช่ไง
ขายไปเลย
ใช่ไง
ไอ้เหี้ยเน็ตพี่เขาลดเหลือ98 บาทนี่คือมันลดแค่บาทเดียวลูกบ้าขนาดนี้เลยอ่ะ โง่ เน็ตฟิกลดนิดลดหน่อยอาการออทิสติกมาเลยเว้ย
เนี่ยไอ้เคนเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดูเว้ยถ้ารอบมันโกงอ่ะมันจะทำอะไรได้ดูไหมสมมุติเราขับปุ๊บ ไอ้เคนมึงอยู่ปะเนี่ย
อยู่พี่อยู่ครับ
เดี๋ยวเราขับมานี่ ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นเกียร์ R มันต้องไม่ใช่เกียร์ R
มันจะพุ่งเลยเหรอพี่
ใช่ พุ่งเราจะเหินได้ไกล มันเป็นเกียร์ R อ่ะไม่ได้ว่ะ ทำยากจะไว้เฮียรถเฮียนี่ มันทำให้เราเหินขึ้นเหินมายุรีได้อ่ะ
พอรอบมันซิ่งอุ้ยนี่
ไม่ใช่ เฮ้ยทำไมกูทำให้มันเป็นเกียร์ R วะกูทำอะไรอ่ะ กูกดตัวอ๋อกูกดตัว S ไป กูต้องปล่อยกูต้องปล่อยกูต้องปล่อย นี่อย่างนี้นะอย่างนี้นะเอออย่างนี้นะได้ละได้ละ ถ้ารอบมันติดแล้วมันติดยาวทีเนี้ย แล้วก็ความเร็วมันจะไหลบั๊ก เด้งเนินนิดนึงคือข้ามตึกเลย รอดูรอดู อ่ะเห็นไหมรอบเมื่อกี้เราขับมาตรงนี้มันไม่ถึง28รอบนี้มันถึง แล้วไปนู่นอ่ะทีเนี้ยไปตึกนู่นอ่ะไม่ใช่ตึกเชี่ยนี่อุ้ยเชี่ยไม่ถึงว่ะ นะ
จัด
แต่มันจะนี่เออว่าถ้าคนใช้เป็นอ่ะโหดแค่นั้นเนี่ย คุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มค่าคุ้มราคา800 ล้านไม่เอาก็ไม่รู้จะเอาไงละ
พี่บอล
พาไปหาร้านกันร้านป่ะ
ผมโดนตามไปซ้อมอ่ะพี่ผมลืม
ซ้อมไหนไปดิ
ซ้อมไอ้นี่บอทมันแข่ง
ไปเดี๋ยวมึงก็ไปตมนี้ดิ เดี๋ยวกูจะไปดูห้องแข่งเนี่ย
ประมูลไอ้รถกับพี่
ไปดิ
ไปซ้อมก่อนนะครับพี่บอล
เออไปดิไปดิ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ไปไปไป